มาอีกแล้วมาอีกแล้วลีนงวัสดุก่อสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าเสาโตเสาตังสนใจติดต่อที่เบอร์โทรตามที่นี่ตั้งอยู่ที่ทางแบงหรือเมืองทุพรถ้าท่านสนใจติดต่อผู้พันเพิ่นได้ตามเบอร์โทรนี้
อืม
เดี๋ยวของพักน้องพี่เอกไป
อ๋อ
พี่เอกจะได้ก็สิมาส่งเฟอร์นิเจอร์เด้อ
ครับ
เบิ่งลูกเด้อเด้อฝากลูกแน่
ครับผมครับ
ขอสิไปเฮ็ดเวียกก่อน
ครับ
อยู่นำพ่อเด้อลูกเด้อ
อยู่กับพ่อลูกเนาะ ครับ
แม่ไปก่อนจะได้แม่มาเด้อ บายอย่าดื้อเด้อ
ไปลูกไป
มีคนอยู่บ่ครับ
เอ้าไปแล้วนี่เนาะ เข้ามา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 ดิเออเป็นจังไดมาจังไดคือว่าอ้ายมาอยู่นี่
โอ้ยได้ข่าวว่าลุงเนาะมาเอาเมียอยู่นี่บ่ อ่ะเมียไปไสล่ะนี่
โอ้เมียไปทำงานอะไรเนี่ย
ว่า
ยัง
ยังเอาอยู่บ่อ้าย
ยังไง
ฮะ
ยังไง
เอานี่เด้
โอ้ยปีเก้ากินเว้ย กินเฮากิน ฮัลโหล อ่าบริษัทเฟอร์นิเจอร์ป่ะครับนี่ อันเมียข่อยโทรไปสั่งเฟอร์นิเจอร์อันอันเราจ่ายเงินให้น่ะติ อ่าคือว่ามันตอนนี้เนาะห้องเช่ามันเต็มแล้วนะข่อยอยาก ข่อยอยากยกเลิกแล้วอยากให้โอนเงินกลับมาข่อยคือเก่านะ เพราะว่า เอามากับบ่มีหม้องหม้องเมียนเพราะว่าห้องเช่าเขาเต็มแล้ว ได้บ่เนาะครับ โอเคโอเคครับโอเคครับ
พ่อน้ำหวานอยากกินข้าว
โอ้ยอย่ามาซอยนะลูกพอให้เสียอยู่นี่เดี๋ยวพอสิหาให้กินดอกเป็นเป็นเรื่องกันลูกไปเรื่องกันเด้อ โอ้ย เบาๆเลยลูก เอ้าไอ้เบิดเท่านี้แล้วนี่
บ่ว่า อ้ายสิเบิดส่ำนี้
เอ้า
โอ้ยนานี่ซัก
เบิด เบิดแล้วมาเนี่ยเบิดแล้วมาเนี่ย
เบิดได้บ่
เบิดแล้ว
เบิดได้โอ้ยเบิดได้ครับที่เฮา
เออข้อยก็ว่าแล้วแต่ว่าอ้ายเบิดนี่ก็กลับแล้ว
อ้ายเอออ้ายบ่เบิดเงินเลย กลับแล้วเฮา
ห่วยทายน้อยมาโทษมันเขาเอามาให้เอาเงินมาส่งอยู่นี่
เออจะน้อยมาแรงชิมาจำไหม
โอ้แล้วจึงว่ากัน
ไป
โอ้
กินข้าวก่อน
ไปไปเออกลับก่อนอ้ายกลับก่อน
อ้าว โอ้ เขาโกงกูบ่เขาเล่นโกงบ่ซุมนี่มากูก็เสียเอาเสียเอาแล้วบ่ได้กินเขาได้กินเขาแต่สองสามตาหนึ่งที่เหลือเขากินไปเลยโอ้
โอ้คักๆมื้อนี่เงินหลายเลย
ได้เท่าไหร่จ้ะ
ได้สี่หมื่นได้สี่หมื่น
โอ้
เอาเอาตัวเอาไป สามพันเด้อ
โอ้ คักๆมื้อหน้ามื้อหน้าเอาใหม่มื้อหน้าเอาใหม่
เขาเห็นอีหยังกันนะ เอ้าพี่เอกลูกเฮาอยู่ไส
บ่รู้บ่จัก
เอาลูกมานั่งยังอยู่นี่ลูก นี่ข้าวกินน้ำแล้วบ่ลูก เป็นหยัง เอ้า พี่เอกเฟอร์นิเจอร์เขาไปใส่ไปแล้ว
บ่รู้บ่จัก
อีหยังคะนี่ อ้า บอกว่าจะไปหลินไทยจนเบิดเลยบ่ ฮัลโหลสวัสดี อันเฟอร์นิเจอร์เด้ เอ้า พ่อกับแคนเซิลเหรอบ่ เงินได้สั่น โอ้เจ้าเจ้าขอบใจเด้อ พี่เอก เจ้าก็เฮ็ดจังซี่ ทุกอย่างคอยหามา คอยเชื่อเจ้าเจ้าทุกอย่างหักเจ้าเจ้าก็เฮ็ดคอยแบบนี้ คันคอยฮู้ติดการพนันแบบนี้ ป้าขอยบ่เลือกจะซ้ำ ไปไปสิไปไสจะก็ไปโลดขอยบ่เอาเลยแบบนี้ค่ะ
เออไป บ่อยู่หรอกบ่อยู่กับสาวกับลูกน่ะ ไปไปก็ไปบ่อยู่แล้วเออกูสิหนี อยู่กันว่าสองแม่ลูกสู คันมุ้ยกูตัวนั้นสูสิอยู่ได้ปานนี้บ่
ความฮักบางครั้ง ก็เป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ความฮักบางครั้ง เราก็บ่สามารถรู้ว่า คนใดฮักแท้ คนใดจริงใจ คนใดหวังดี แต่ความฮักบางครั้งอาจเลือกผิด อาจเลือกถูก เราอาจสมหวัง แต่ความฮักบางครั้ง เราฮักเขา แต่เรายังบ่รู้ว่าเขา ฮักเราแท้หรือเขาแค่ รู้เราว่า เราเคยเป็นแม่ฮ้างหรือแม่หม้าย แต่ความฮัก ยังเป็นความฮักที่สอน อนให้รู้ว่า การเลือก ต้องเลือกให้ถูกกับสิ่งที่ดี เพราะว่าการเลือกผิดอาจสิเฮ็ดให้เราคิดผิดจนมื้อตาย